ในส่วนของการวิจัยเนี่ยนะคะเป็นวิธีการแสวงหาความรู้ที่เชื่อถือได้มากที่สุดเลยความรู้ที่ได้จากการวิจัยนี้นะคะสามารถที่จะนำไปใช้ได้ในหลายรูปแบบเลยคุณจะเห็นได้ว่าในสังคมปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือว่าในส่วนของการแพทย์หรือทุกๆสาขาอาชีพเลยคุณสังเกตเห็นไหมว่าเวลาเราทำงานเวลาเราอ่านหนังสือหรือว่าเวลาเราจะทำการตลาดก็แล้วแต่ในส่วนของปัจจุบันนี้นะคะจะสังเกตเห็นได้ว่ามีบทบาทมากเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ชีวิตของเราทำไมถึงจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเนื่องจากในส่วนของการวิจัยเนี่ยค่ะจะมีกระบวนการที่เป็นระบบระเบียบเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกเลยทีนี้ในส่วนของในประเทศไทยเราล่ะถ้าเราจะมองดูนะคะตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่เจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยคุณดูตรงนี้นะจะมีข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาระดับอุดมศึกษาของมหาวิทยาลัยนะคะทั่วประเทศเลยนะคะทุกๆมหาวิทยาลัยได้นำแผนพัฒนาการวิจัยของมหาวิทยาลัยเนี่ยกำหนดขึ้น